วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ในนามของผู้จัดทำโครงการ การเขียนแผนธุรกิจเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการได้ผู้มีรายได้ระหว่างเรียน ประการที่สามเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษา ในการทำแผนธุรกิจสามารถประกอบอาชีพและเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกระทำพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไปขอบคุณครับ
ทั้งสองวิทยาลัยและก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทั้งสองวิทยาลัย ของ วิทยาลัยพี่วิทยาลัยน้องในเรื่องของการจัดทำโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนแผนธุรกิจนะครับ เรื่องของการเขียนแผนในการขาดทุนในแต่ละวัน ดังนั้น เราจะเห็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นะครับเราอยู่ตรงไหน แล้วถ้ามีงานเข้ามาแล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อที่จะบริมีทั้ง
ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านผู้ กดไลค์อีกสักหนึ่งภาพค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบพระคุณนะคะท่านคณะผู้บริหารนะคะทุกท่าน
โอเค
อนันต์กับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ปิตินัทนะครับที่จะเชิงลึกลงไปว่าขบวนการ
ปิตินะ
เจ็ดแปด อย่าง เก้า อย่าง เก้า อย่างของโมเดลที่จะทำธุรกิจถึงจบแต่กี้เปิดหัวไว้บอกว่าจีนมาทำธุรกิจหนึ่งในบ้านเราซึ่งดังมากในปีที่แล้วก็คือการขายทุเรียนออนไลน์ ซึ่งสามารถทำได้ สามสี่ วันได้เงินไปหลัก ห้าหก ล้านถึง สิบ ล้านบาท
เขาเรียกอะไรนะกรอบนอกนุ่มในเหมือนเรา
บ้านเราชอบ
แต่บ้านเราชอบ แต่ก่อนเราการขนส่งไปถึงปุ๊บมันก็สุกมากแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเทคโนโลยีมันสูง การขนส่งก็รวดเร็ว มันก็จะมีขาวๆ ก็ไม่ผ่าน ดังนั้นเขาก็เลยมาที่ประเทศไทยแล้วมาทำลงแล้วก็ขายไปเข้ากันหมดแต่รสชาติไม่ได้ รสชาติไม่ได้ ออกลูกเหมือนกันเพราะซื้อต้นจากเราไปเลยลงเรือ
นานี่ไม่ใช่แห่งเดียวมันต้องไปหลายเขต นี่คือหลังบ้าน
แล้วทำยังไงเขาถึงมาแปะหน้ากล่องได้ทัน อาวุธอาวุธไปหาเงินเออเอาเราก็ เห็นที่นานแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก ทำไมต้องรอจบแล้วค่อยไปหาเงิน
ตอบดีตอบดีตอบดี
ไม่ตอบ ไม่ไม่ตอบไม่เสียชื่อเลย เอา อันนี้น้อยจับไม้เลยโอ๊ย
ก็ไม่ค่อยมีความรู้
ไม่ค่อยมีความรู้พอเลยหาเงินไม่ได้ เห็นตั้งใจละ
เก็บ เกี่ยวความรู้ไปใช้ใน
เขาบอกว่าแหนมแหนมทำที่บ้านผอกินนะอร่อยมากเลยตรงเนี้ย โอเคคำถามเดียวกันทำไมต้องรอจบก่อนแล้วค่อยไปหางานทำ
ก็ในแต่ละพื้นที่ก็มีเกณฑ์ในการแบบเอ่อรับไม่แตกได้แตกต่างกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านประสบการณ์หรือว่าต้องรอให้ได้เอ่อใบทางด้าน ประกาศ
พวกอ่าผู้ใหญ่ยังมองว่าเด็กยังไม่ไม่ถึงเกณฑ์ในการทำงาน แล้วก็อาจจะมีการทำอะไรที่ผิดพลาดในผู้เล่นบ่อยครับ
คิดว่า ถ้าเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจจะแบ่งเวลาเวลาไม่ได้ไม่ประสิทธิภาพพอ
อืม